กบสุวนันท์เคลื่อนไหว หลังมีข่าวเมาส์แม่ลูกสอง โพสต์เดียวจบ หลังมีข่าวเมาส์ออกมาว่า ดาราสาวที่แต่งงานกับไฮโซตระกูลดัง แรกๆก็ดี หลังๆเริ่มออกลาย มีลงไม้ลงมือเล็กๆ แต่หนักสุดตรงเดือนที่ผ่านมา เพราะบีบคอดาราสาวจนต้องเข้าโรงพยาบาล โดยมีคำใบ้ว่าลูกสอง งานนี้บรรดาดาราลูกสองเลยถูกโยงกันหมดซึ่งข่าวลือนี้ หนิงปณิตา เป้ยปานวาด โอภักจิรา ก็ได้ออกมาเคลียร์ก่อนใครว่าไม่ใช่แน่นอน เป้ยก็ยังแซวเลยว่า แบบหนิงน่าจะซ้อมผัวมากกว่า ส่วนโอก็บอกเลยว่า ผัวเหรอจะกล้าซ้อม งานนี้ชาวเน็ตเลยพุ่งเป้าไปที่นางเอกสาวกบสุวนันท์เพราะว่ามีลูกสอง และสามีก็นามสกุลดังเหมือนกัน ล่าสุดก็ตัดข้อสงสัยออกไปได้เลย เพราะกบก็ได้ออกมาโพสต์ไอจีว่าคิวน้องโดนไปเข้าค่ายบ้างล่ะครับ แม่คิดถึงพี่ณดา แม่คิดถึงน้องณดลแล้ว เย็นนี้ไปกินข้าวไหนกันดีอ่ะพ่อ แฮชแท็ก คิดลอยๆ พร้อมรอยยิ้มที่มุมปาก เย่ งานนี้เมื่อมีแคปชั่นถึงคุณสามี ชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์เลยว่า แหมฟาดมากครับ ชอบแฮชแท็กที่แอบฟาดดราม่าเล็กๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ซึ่งชาวเน็ตก็เข้ามาคอมเมนต์เสริมว่า คุณแม่เขาจะรู้เปล่าว่ามีดราม่า โอ้โห โอ้โห คุณแม่ แม่ร้ายไม่เบา แหมแหมแหมแม่ แคปชั่นคุณแม่ แอบนัดคุณพ่อแล้วด้วยนะ โอ้ยคุณแม่ชอบรอยยิ้มที่มุมปาก คิดถึงลูกๆแหละดูออก น่ารักอ่ะ ทำนิ้วมือจีบๆ สงสัยบอกรักแฟนคลับ แหม เอาเป็นว่าใครที่ยังสงสัยคู่นี้ ก็ตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ เพราะนี่ก็ตามไอจีแม่ตลอดปกติทุกอย่าง แถมคุณสามีก็ยังเป็นคุณสามีที่น่ารัก และเป็นคุณพ่อที่อบอุ่นมาก ยังไงยังไงก็ไม่ใช่คู่นี้แน่นอน แต่หวยจะไปออกที่ใครนั้น ก็ต้องติดตามกันเอาเอง